บี บี ซี ก็คือฝั่งที่เก่งหัน้ไปอะเซิร์ฟเห็นปะ
โอ เหี้ยเมืองโคตรรันอะ
เนี่ยที่เก่งหันไปเนี่ยคือ บี บี ซี
โอ้
อยู่หน้าเลย
เออว่ะไอ้เหี้ยจันทร์อังคารไม่อยู่เมืองดีขึ้นเยอะเลยว่ะ
ไอ้ดอกไอ้ดอกขาสองไอ้ดอกขาสองไอ้ดอกขาสอง
ไงกันนะ
เอ้ากูพูดความจริงไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่ใช่เออต้องบอกว่าหน้าใหม่เยอะอย่างนี้เออ
อ๋อ อ๋อ เอาก็ทีใช้คำพูดไม่ค่อยดี
แก๊งรันแก๊งแก๊งรันกัน
เนี่ยเขาถึงได้บอกว่าคนเวลาพูดอะไรเนี่ยพูดได้คิดขอโทษขอโทษ
ระวังนะบัฟได้ด้วยนะระวังหลุด
พูดว่าอะไรนะเอาใหม่ใหม่ไอ้เหี้ยเมืองน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย เจ เค ไม่อยู่ อันนี้ได้ไหมเต๋ย
ได้แล้วอืม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วมันไปไหนอ่ะคนเราไม่ครบป่ะดิเอาต่อให้แล้วกันเพราะเราโหดอยู่ละ ขออนุญาตโชว์นะ
เซิร์ฟอาจจะไม่รู้นะวันก่อนมาสามคนเก็บเก็บเจ็ด
ขออนุญาตโชว์นะขอบอกก่อน ถ้าถ้ายุคนี้พี่
ไอ้แฟรงค์ไอ้แฟรงค์มาดิแฟรงค์
ขาสองขาสองไอ้ดอกขาสอง
ลั่นอ่ะ
ไปเลยแหละพี่
ถ้าพี่ลั่นพี่ขออภัยด้วย
เออเซิร์ฟมียากันในตัวนะเก่งกีมาให้แล้ว
ไปไปไป
เอเม
ขาสองขาสองมาเลย
กูเอง
ไอ้นายมีปะอยากกันอ่ะใครไม่มีไหม
มีครับพี่
พาไปครับมาแล้วเมื่อกี้
หล่อจัดเลยว่ะพอใส่
กู มีของให้กูเลย
มีคนละสองอันเลย
เจเคอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดเอาไว้กูก่อนเลย
เหี้ยหล่อจัดเลยว่ะพอใส่ เจ เค อ่ะเนาะเตยเนาะ หล่อจริงว่ะ
จริง
หล่อหล่อแบบหล่อจัดอ่ะ
เอ้ยมีมีใครมีกล่องซ่อมในตัวกับยากันไหมครับขอหน่อยครับ
ใส่ เจเค
กล่องซ่อมเหรอพี่
หล่อจัดเลยว่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าใช่กล่องซ่อมกล่องซ่อม
อ่ะกล่องซ่อม
เนี่ยพี่
สวยสวย
แล้วไอ้แบงค์เมื่อวานมันเรียกพี่ทำไมตอนกลางคืน
อ่ะยากัน
ตั้งเกือบเช้าอ่ะ
ไม่ได้เรียกนะพี่ ไม่ไม่ได้เรียกผมไม่ผมไม่อยู่ถึงเช้า
วะ
เฮ้ยจะมาแล้วนะจะมาแล้วนะ
อ่ะแล้วไอ้เนื้อมันบอกว่ามึงมาเรียกกูทำไม หรือว่ากูได้ยินเสียงมึงหรืออะไร
อ๋ออ๋อ ใช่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 ผมเห็น
เอาเลยป่ะเลยป่ะเอาเลย
ไอ้ดรอปลูกอะไรวะ
ไอ้อยู่กันในทีเอสผมเลยถามว่า
เริ่มแล้ว
ไม่ทันเรา
ใครมาเรียก
อ้าว
อ้าว
อ๋อ
อ้าว
โอ้ยโอ้ย
อ้าวพี่โอโดนแล้วโอ้
มีคนเปิดแทนเราแล้ว
เฮ้ยใครดิใครดิเอามาเอาแล้วเร็วมาเอาแล้วเร็ว เฮ้ยกลัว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 
ใครเอาไว้เนี่ย
ไอ้แบงค์แบงค์แบงค์มึงรับให้พี่หน่อยน้องมึงรับให้พี่หน่อยกูไม่เก่งแล้วเดี๋ยวนี้
เอ้ยผม ผมยัง ผมไม่เข้าใจเนี่ยเราต้องตีกับใครอะไรยังไง
ไม่รู้อ่ะไม่มีอ่ะ
ไม่มึงจะตีกับใครทำไมเราตีกันเองแล้วล่าสุด
โห
อ้าว
เอาไง
เอา
ผมก็ว่าแปลก
เราซ้อนไหมเราซ้อน บีบี
เอา
ซี ไหมซ้อนไหม
สอน
เอ้ย
เอาดีเอาดี
ได้ไหม
อะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาได้ไหมเอาดิเอาดิเอาดิเอาเอา
เออ
ไป กูสอนกูสอนหมดกูเลื้อนกูสอนหมด
อ้าวอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
เฮีย
นี่หว่า
ๆไม่ใช่ไม่ใช่
ไปไหนนะ
อะไรอ่ะ
นี่
เอ้ย
เอา
หว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
ผิดผิด
ไม่ใช่
นี่พี่ทางกูดิทาง
เอาไอ้มึง
ฮัลโหลไอไอแฟงแฟงมารับพี่หน่อยแฟง
ชี้เป้าดิมึงชี้เป้าดิ
ครับพี่ผมอยู่ใน airdrop ครับพี่ชาย
เฮ้ยคิดถึงจังเลยครับคุณตอน
เด็กครับ มารับหน่อยได้ปะ
เฮ้ย มึงตีกูไปวะ
ผมผมอยู่ใน airdrop พี่พี่ได้ยินผมไหมครับ อ่าได้ได้ครับพี่ airdrop เสร็จ
ดีดีดี
พอแต่ผมไม่รู้ว่าจะแหกได้ไหม
ไปไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตายกูตายกูตายกู โอ้ยยังอยู่ยังอยู่
สวยเด
ไอ้ยาบอสบอสบอสเอาโดนนะโดนนะ
โกมันเริ่มแล้วพี่
ลำหมอโอ้ย ลำหมอ เอ้ยโอ้ยไม้แรงมากไม้แรงมากไม้แรงมากไม้แบบแรงมาก ไอ้เหี้ยไม้แบบแรงมาก
ดิด เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้แป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไหน
โอ้ยหมุนจัดหมุนจัดหมุนจัดอุ้ยไม้แรงมากไม้แรงมาก ไม้ทุกคนแรงมาก ไอ้เหี้ยเล่นเกมเดียวกันปะเนี่ย
ไม่โดนครับพี่ชาย
ชูไปไหนอยู่นะพี่
รอดครับพี่
โอ้ย
รอดเหมือนกันครับพี่
หน้ากูหน้ากูเขียวเลยกูโดนตีไม้โคตรแรงเลย
ไม่มีวอ
ไม้
เฮ้ยมันไปนู่นแล้วพี่
ไหนอะ
เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อะไรต่ออะไรต่ออะไรต่อ
โอ้โหเยอะจังวะ
มามามาสีม่วงซ้ายมือนี่
อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยใครแม่งยิงกูวะ
ตายปะ
เฮ้ยน้องเขาไม่ยิงกันนะเว้ยวัยรุ่นน่ะ
เก่งบูท
ฮ่าที่นี่กูมียากัน ที่นี่กูมียากันน้องที่นี่กูมียากันน้อง น้อง น้อง
ครับ
ที่นี่กูมียากัน เฮ้ย ใครแม่งตีกูอีกแล้ววะ โอ้ไอ้นี่แม่งหน่วยกู้ภัยจริงว่ะโอเคตีกับธนาคารมึงจำไอ้เก่งกาไว้เลย
กันให้หน่อยนะกันให้หน่อยนะผมเซิร์ฟอยู่
ไอ้เหี้ยนี่ตัวปัญหาวงไฟ หมอไอ้เหี้ยหมอผี หน่วยปอเต็กตึงสัตว์เลย
จะไม่จะไม่
กูยังไม่ทัน action กูยังไม่ทันถึงพื้นเลยแม่งอุ้มกูแล้วอ่ะ อุ้ยแรงมากแรงมาก
สาม
เอาเพื่อนกูหรอเออเอาเพื่อนกูหรอ เอาเพื่อนกูหรอ
เดี๋ยวดึงให้ดึงให้
เป็นทีมเป็นทีมเราเป็นทีม
ไม่เอา
เอาเพื่อนกูหรอต่อเลยน้องต่อเลยต่อเลยไฟกำลังแรง
เฮ้ยพี่ทีมอยากเล่นไม้ผม
แป๊บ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 
ต่อเลย
ผมว่า
เก่งพี่เก่งพี่เก่ง
ต่อเลยจิ้มต่อดิจิ้มต่อดิไอ้แป๊กมึงเอาใคร
เอาเลยเอาเลยพี่
เอาเลยเลยเลย
วนซ้าย
อย่า
มาแล้วลูกผู้ชายวนซ้าย
เฮ้ย
ล้มหมดล้มหมดตามดิตามดิ
เวงซับผู้หญิงเนี่ยกูถนัดเลย
ขัดให้หน่อยดิลิน
กูชอบเลย ขัดอะไรเจ๊เออขัดอะไรสามร้อยสามร้อยหลาโดนนะไดกอฟ ไดคอปขอญาตมุมสูตร เป่งดอง
ไปปาโทษ
สูตรไหม สูตรไหมรู้ยกเอโช
ไม่เล่นได้นะมีคนเห็นเยอะเลย เล่นไปเลยเล่นไปเลย
ตายตายตาย
ยกเอโชน้อง
อะ
เดี๋ยวนอกวงนอกวงทุกเพื่อนด้วยนอกวงเดี๋ยวนอกวง
อะแปลกๆตัวดีน้อง
สวยสวยสวยตะเก่ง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 ขอเกาะหน่อยตะเก่ง
เอาเลยไหมมีแกงว่างอยู่เอาเลยไหม
อะไรอะไรไอ้ไอ้
เซิร์งนำเลยครับพี่เซิร์งนำเลยครับพี่พี่เซิร์คนำเลยพี่
ไอ้ไอ้ไอ้แฟงชี้เป้าให้แฟงชี้เป้าให้แฟงชี้เป้า
พี่เซิร์งนำเลยพี่พี่เซิร์งนำเลยสวย
ให้แฟงชี้เป้าให้แฟงชี้เป้าเอาเอาเอา ยกเอใส่ตีนอง ตีนอง อู้แรงมากแรงมากเจ๊คนนี้เป็นของดี โอ้ย แม่งยิงกูทำไมวะ สวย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  ไอ้นี่โดนกูฉลามนั่นช่อนงับคุณ ขออนุญาตลงร้อยหลา บ้อง บ้อง โอ้เจ๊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 มีของดีกูพูดเลยเจ๊มีของดี ป้องหนัง ป้องแหนงขออนุญาตตีทะลุนะขออนุญาตตีนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ มันหมดแล้วเว้ยไอ้เหี้ยยุคไม้หนึ่งเวทอะกูเองเอ้ยเดี๋ยวโอ้ย โอ้ย มันแรง ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนแบบไม่ไม่มีเกาะให้กูอะ แม่งเหมือนไม่มีเกาะให้กูอะ โอ้โหแรงมากเลยว่ะ แม่งแรงแบบแรงไปอะ เฮ้ยอะไรวะใครเปิดเพลงอะไรวะเนี่ย เออเมื่อกี้เราเลือดไหลตายเนาะ ใครวะเฮ้ยเราอยู่ๆไอไอปอเต็กตึงมาแล้วปอเต็กตึงมาแล้วโอ้โหแม่ ไอ้ โอ้ดูดิดูมันวิ่งดิดูมัน มึงทำอะไรแกการ มึงดูมันวิ่งดิ มึงดูมันวิ่งดิเอ้ยอย่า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 แกการแกการมึงวิ่งดิมึงวิ่งดิแกการ โอ้โห แม่งวิ่งเป็นยูเซนโบลเลยอ่ะ แม่งวิ่งโคตรไวอย่างเงี้ย ปุ๊บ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 อะ เอ้ยมึงไม่เอาพี่วะไอ้ดอง เอาก่อนกลับแล้วเกิดเลยใช่ปะ เฮียนี่แกก็อะไรนี่สีเทานี่ตึงยังวะ